大家好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับภาษาจีนในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง 我的家我的家 แปลว่าครอบครัวของฉันนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดู เรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวเราก่อนนะคะ เรามาดูคำศัพท์คำแรกเลยอ่ะอันนี้มีอยู่สองคนใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายคือใครเอ่ย ฝั่งซ้ายคือคุณปู่คุณตาใช่ไหมคะ คุณปู่คุณตาแต่ส่วนมากจะไปเน้นไปทางคุณปู่เนาะ ส่วนฝั่งขวาเป็นคุณย่าใช่ไหมคะ คุณย่าคุณยายนั่นเอง อ่ะเรามาดูฝั่งซ้ายก่อนเนาะ คุณปู่หรือคุณตานะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่าเหย่เย่ เหย่เย่ อ่ะเรียนออกเสียงตามมาชื่อค่ะ เหย่เย่ อ่ะซึ่งคำนี้นะคะ แปลว่าคุณปู่นั่นเองเนาะ เขาจะแยก อ่ะ ปกติเขาจะแยกเป็นคุณปู่ คุณปู่เป็นฝั่งของพ่อใช่ไหมคะ พ่อของพ่อ ส่วนคุณตาจะเป็นพ่อของคุณแม่ใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ อ่ะ เด็กๆอาจจะเลือกใช้ไม่ถูก เราสามารถใช้คำว่าเหย่เย่ได้นะคะ สามารถใช้เหย่เย่ได้นะ อ่ะ ต่อมาฝั่งขวาค่ะ ฝั่งขวาคือไหนนาย ไหนนาย แปลว่าคุณย่าหรือว่าคุณยายนั่นเองนะคะ ไหนนาย อันนี้เด็กๆน่าจะพอรู้กันใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเรียนบ่อยอยู่เนาะ เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ ฝั่งซ้ายเหย่เย่ ฝั่งขวาไหนนายนะคะ ต่อมา อ่ะ ต่อมาคือสองคนนี้เลย เขาคือใครเอ่ย ป้าป่ะกับมาม่า ป้าป่ะ มาม่า จำได้ไหมเอ่ย สองคนนี้คือใคร ป้าป่ะก็คือคุณพ่อนั่นเองนะคะ ป้าป่ะฝั่งซ้ายคุณพ่อนะ และมาม่า มาม่าฝั่งขวาคุณแม่นะคะ อันนี้รู้แน่นอนคำนี้ ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นพี่ชายกับน้องชายนะคะ เราต้องเรียกให้ถูกนะของจีนนะ พี่ชายน้องชายนะคะ พี่ชายภาษาจีนออกเสียงว่าเก้อเก๋อ เก้อเก๋อนะคะ แปลว่าพี่ชายเนาะ ส่วนน้องนะคะ ออกเสียงว่าตี้ตี้ ตี้ตี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงคำว่าพี่ชายก่อนเนาะ ทุกคนออกเสียงตามเราชื่อหนึ่งครั้งนะคะ เกือเกือ อ่ะ คำนี้แปลว่าพี่ชายเนาะ และส่วนน้องชายออกเสียงว่า ตี้ตี้ ตี้ตี้ อ่ะ ก็คือพี่ชายและน้องชายนั่นเองนะคะ พี่ชายน้องชาย อ่ะ อันนี้เป็นฝั่งผู้ชายนะ พี่ชายน้องชาย ต่อมามันเป็นฝั่งผู้หญิงบ้าง เป็นพี่สาวกับน้องสาวนะคะ พี่สาวภาษาจีนออกเสียงว่า เจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ย อ่ะ และฝั่งน้องสาวก็จะเป็น เม่เม่ เม่เม่ อ่ะ ทีนี้มาพูดตามหนูนะคะ ฝั่งซ้ายนะ พี่สาวก่อนนะ เจี๋ยเจี๋ย เจี๋ยเจี๋ย อ่ะทีนี้ฝั่งขวาค่ะ น้องสาวคือ妹妹妹妹 อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนผู้หญิงนะคะ เป็นพี่สาวน้องสาวเนาะ เป็นเจี๋ยเจียกับ妹妹นะคะ อ่ะในใบงาน ในใบงานของเราเราซื้อก็จะมีให้เหมือนกันเนาะ เป็นเหย่เย่ไหนนายป้าป่ามาหมาเก้อเก๋อ ตีตีเจี๋ยเจียอ่ะต่างๆนะคะ จะมีคำศัพท์แปลมาให้พร้อมนะ อ่ะแต่สิ่งที่เราซื้อไม่ได้สอนเมื่อกี้คือฝั่งขวาค่ะ คุณตากับคุณยายใช่ไหมอ่ะนอกจากจะเรียกเหย่เย่ไหนนายได้แล้วเนาะ เรายังพูดว่าไหว้กงกับไหว้ผัวนะคะไหว้กงก็คือคุณตาไหว้ผัวก็คือคุณยายนั่นเอง อันนี้จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ฝั่งของคุณแม่เราเนาะ เป็นตากับยายนะคะ ที่เป็นพ่อของแม่พ่อกับแม่ของแม่เรานะคะ อ่ะ อ่ะออกเสียงตามเราชื่อนะคะ เอาคุณตาก่อน คุณตาออกเสียงว่าไหว้กง ไหว้กง อ่ะทีนี้ของคุณยายนะคะ ออกเสียงว่าไหว้ผัว ไหว้ผัว อ่ะคำนี้แปลว่าคุณยายนะคะอ่ะเหย่เย่ไหนนายก็จะเป็นคุณปู่คุณย่าไหว้กงไหว้ผัวก็จะเป็นคุณตากับคุณยายนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวเราทั้งหมดเนาะ อ่ะต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเรียนเป็นเกี่ยวกับอาชีพอ่ะนอกจากเราจะบอกสมาชิกในครอบครัวเราต้องบอกอาชีพด้วยเนาะอ่ะอาชีพแรกนะคะ อาชีพชีพแรกก็คือคนงานนั่นเอง คนงานนะคะก็คือคนทำงานนี่แหละ ภาษาจีนนะคะ ออกเสียงว่ากงเหริน กงเหรินอ่ะเด็กๆออกเสียงตามเราช่วยนะคะ กงเหริน กงเหริน อ่ะกงเหรินก็คือคนงานนะคะ คนงาน ต่อมางานที่สองค่ะ อันนี้คืออาชีพที่สองเขาคือใครเอ่ยสองคนนี้ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกมองออกไหมเอ่ยเขาคือคุณหมอใช่ไหมคะ คุณหมอภาษาจีนออกเสียงว่าอีเชิง อีเชิงอ่ะออกเสียงตามมาชื่อค่ะอีเชิง อีเชิง อ่ะเก่งมากต่อมา เป็นอาชีพที่สามอ่ะนอกจากคนงานแล้วนอกจากคุณหมอแล้วยังมีอะไรอีก อันนี้คืออะไรเอ่ยเคยเห็นไหมอันนี้คือทหารนะคะถูกต้องมันคือทหารอ่ะทหารภาษาจีนออกเสียงว่าจุนเหริน จุนเหริน อ่ะออกเสียงตามเราชื่อค่ะจุนเหริน 军人 อ่ะแปลว่าทหารนะคะ ทหารเนาะอ่าเราจำได้เด็กๆหลายคนอยากเป็นทหารใช่ไหมคะอ่ะมาดูอาชีพต่อไปดีกว่า อาชีพต่อไปของเรา เห็นผู้ชายคนนี้ไหมเอ่ยเขากำลังทำอะไรอยู่ โอ้ ถือมีดด้วย อันนี้เขาไม่ได้จะไปฆาตกรรมใครนะคะ อันนี้คือเขาเป็นอาชีพของเขาเนาะ มีการถือเนื้อถือมีด นั่นคือเขาเป็นอะไรเอ่ย เขาเป็นพ่อค้าใช่ไหมคะ พ่อค้าแม่ค้านั่นเอง ภาษาจีนออกเสียงว่าช่างเหริน ช่างเหริน อ่ะ ออกเสียงตามเราช่วยนะคะ ช่างเหริน ช่างเหริน อ่ะ คำนี้คือพ่อค้าแม่ค้านั่นเอง หรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาแปลก็คือคนที่มีธุรกิจหรือว่ามีเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะแปลคร่าวๆเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ ช่างเหริน ต่อมา อาชีพต่อมาเลยค่ะ อันนี้อาจจะยากนิดนึงเนาะ เขาแต่งตัวด้วยสูทเนี้ยบไปหมดเลยใช่ไหมคะ แต่งตัวเรียบร้อยเป็นทั้งหมดเลย ดูเป็นคนที่มีการงานที่มั่นคงใช่ไหม การงานที่ดีใช่ไหมคะ อาชีพนี้ก็คือจิ้งหลี่ ก็คือผู้จัดการนั่นเองค่ะ ผู้จัดการ อ่ะ เด็กๆคุ้นเคยกับอาชีพ อาชีพนี้หรือเปล่าเอ่ย เคยได้ยินบ้างไหมคะ อ่ะ มันก็คือผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการ ภาษาจีนออกเสียงว่าจิ้งหลี่ จิ้งหลี่ อ่ะ ออกเสียงตามเราชื่อค่ะ จิ้งหลี่ จิ้งหลี่ อ่ะ คือผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการ และอ่ะ อาชีพสุดท้ายเลย อาชีพหรือหน้าที่สุดท้ายของเราเลยนะคะ วันนี้ก็คือ อันนี้คือใครเอ่ย อันนี้คือนักเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนภาษาจีนคือ学生学生อ่ะ ทุกคนออกเสียงตามเราชื่อค่ะ学生学生อ่ะ คำนี้แปลว่านักเรียนนั่นเองนะคะ学生อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นอาชีพที่เราเรียนนะคะ จะมีนักเรียน ผู้จัดการ พ่อค้าแม่ค้า ทหาร คุณหมอ แล้วก็คนงานนะคะ อ่ะ เป็นอาชีพคร่าวๆเนาะ อ่ะ และคำศัพท์อีกคำ คำหนึ่งที่เราอยากสอนก็คือคำตัวนี้เลยค่ะ ตัวจีนตัวนี้ ภาษาจีนตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่า ชื่อ ชื่อ แปลว่าคือ หรือแปลว่าเป็นนั่นเองนะคะ เขาใช้ยังไงประโยคนี้คำนี้ อ่ะ อย่างเช่น จะบอกว่าฉันเป็นนักเรียน ใครจำได้ว่าบ้าง ได้บ้างว่าคำว่าฉันนะคะ ฉันภาษาจีนออกเสียงว่าไงเอ่ย ฉันภาษาจีนคือ 我 ใช่ไหม 我 ใช่ไหมคะ อ่ะ ฉันเป็น เป็นคือคำไหน เป็นก็คือคำนี้เลย ก็คือคำว่าชื่อเนาะ ชื่อแปลว่าคือ แล้วนักเรียนล่ะ อ่ะ นักเรียนภาษาจีนออกเสียงว่า学生学生คำนี้นะคะ แปลว่านักเรียน ฉันเป็นนักเรียน ภาษาจีนจะพูดว่าไง 我是学生我是学生นะคะ แปลว่าฉันเป็นนักเรียนนั่นเองค่ะ我是学生เห็นไหม อันนี้พูดตรงตัวเลย我คือฉัน是แปลว่าเป็น学生แปลว่านักเรียนนะคะ我是学生ฉันเป็นนักเรียนนั่นเองเนาะ อ่ะ อันนี้พอได้ไหมเอ่ย อ่ะ ต่อมาลองอีกประโยคหนึ่งนะคะ เอาเป็นคุณพ่อละกัน คุณพ่อภาษาจีนออกเสียงว่าไงเอ่ย คุณพ่อภาษาจีนออกเสียงว่าป้าป่ะ ป้าป่ะใช่ไหม แล้วคำว่าเป็นล่ะออกเสียงไง เป็นคือชื่อ ชื่อ อ่ะ ป้าป่ะชื่อ เราให้พ่อเป็นอะไรดี เราให้พ่อเราเป็นทหารละกันวันนี้ คุณพ่อของเราจะเป็นทหารเนาะ พ่อเป็นทหาร คุณพ่อเป็นทหาร ภาษาจีนจะพูดว่าไงเอ่ย ทหารคือ军人军人พ่อเป็นภาษาจีนพูดว่าป้าป่าชื่อใช่ไหมป้าป่าชื่อแล้วตามด้วยอาชีพเลย ประโยคนี้จะเป็นป้าป่าชื่อ军人ป้าป่าชื่อ军人เห็นไหมคะ พ่อเป็นทหาร พ่อเป็นทหารนะคะ ป้าป่าคือพ่อชื่อคือเป็น军人คือทหารป้าป่าชื่อ军人แปลว่าพ่อเป็นทหารนะคะอ่ะตรงนี้เด็กๆพอเข้าใจวิธีการใช้คำว่าชื่อหรือเปล่าเอ่ย อ่ะเราจะต้องเอาบุคคลใดบุคคลหนึ่งขึ้นก่อนนะ แล้วตามด้วยคำว่าชื่อแล้วตามด้วยอาชีพนะคะอ่ะมาดูในในกระดาษอีกหน้าหนึ่งของเด็กๆจะมีอยู่นะคะ อันนี้นะ มาดูพร้อมกันนะคะ อันนี้เราจะมีคำอ่านให้ด้วยนะ แต่อาจจะตัวไม่ใหญ่มากนะคะอ่ะประโยคแรกเขาบอกว่าป้าป่าชื่ออีชงป้าป่าชื่ออีชงอ่ะใครบอกได้บ้าง ป้าป่าคือใครเอ่ย ป้าป่าคือพ่อใช่ไหมคะ ป้าป่าคือพ่อนั่นเองชื่อแปลว่าอะไรเราช่วยบอกแล้วชื่อแปลว่าเป็นใช่ไหมคะ แปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือนั่นเองป้าป่าชื่อพ่อเป็น พ่อเป็นอะไรอี生อี生อ่ะอี生คืออะไรเอ่ยอี生คืออาชีพที่รักษาผู้ป่วย นั่นก็คือคุณหมอใช่ไหมคะ คุณหมอป้าป่าชื่ออี生ป้าป่าชื่ออี生แปลว่าพ่อเป็นคุณหมอนะคะอ่ะประโยคนี้เด็กๆอ่านตามเราช่วยนะป้าป่าชื่ออี生อ่ะอ่ะลองแบ่งเป็นสองช่วงแล้วกันป้าป่าชื่ออี生อ่ะทีนี้เด็กๆเอามารวมกันนะคะป้าป่าชื่ออี生อ่ะประโยคนี้ก็คือพ่อเป็นคุณหมอนะคะ พ่อเป็นคุณหมอเนาะ อ่ะต่อมามาดูประโยคต่อมาประโยคด้านล่างเลย มันคืออะไรเอ่ย มันคือ妈妈是老师妈妈是老师อ่ะมันมีคำว่าเหล่าซือเหล่าซือแปลว่าอะไรเอ่ย เหล่าซือแปลว่าคุณครูใช่ไหมคะเหล่าซือแปลว่าคุณครูอ่ะเด็กๆลองเดาสิ妈妈是老师ประโยคนี้จะแปลว่าอะไร มาม่าคือใครเอ่ยมาม่า มาม่าก็คือแม่ใช่ไหมคะก็คือคุณแม่นั่นเองมาม่าชื่อคุณแม่เป็นเป็นอะไรมาม่าชื่อเหล่าชื่อคุณแม่เป็นเหล่าซือหรือคุณแม่เป็นคุณครูนั่นเองนะคะมาม่าชื่อเหล่าซือก็คือคุณแม่เป็นเหล่าซือนะคะอ่ะเด็กๆออกเสียงตามเราชื่อค่ะมาม่าชื่อ อ่ะอีกรอบนึงนะคะมาม่าชื่อ เหล่าซือ อ่ะทีนี้ทั้งประโยคค่ะมาม่าชื่อเหล่าซือ อ่ะอันนี้คือแม่เป็นคุณครูนะคะประโยคที่สองนะต่อมาประโยคที่สามเย่เย่ชื่อ经理เย่เย่ชื่อ经理อ่ะเย่เย่คือใครเอ่ย เย่เย่คือคุณปู่ใช่ไหมคะคุณปู่ชื่อแปลว่า ชื่อแปลว่าเป็นนะคะเย่เย่ชื่อคุณปู่เป็นเป็นอะไร จิ้งหลี่ จิ้งหลี่อ่ะจิ้งหลี่คืออะไร อ่ะจิ้งหลี่คือผู้จัดการใช่ไหมคะผู้จัดการ เย่เย่ชื่อจิ้งหลี่แปลว่าคุณปู่เป็นผู้จัดการนะคะเย่เย่ชื่อจิ้งหลี่อ่ะเด็กๆออกเสียงตามเราชื่อค่ะเย่เย่ชื่อ อ่ะอีกรอบนึงค่ะเย่เย่ชื่อ จิ้งหลี่ อ่ะทีนี้ทั้งประโยคค่ะเย่เย่ชื่อจิ้งหลี่ อ่ะนั่นก็คือคุณปู่เป็นผู้จัดการนั่นเองนะคะต่อมาประโยคที่สี่นะคะประโยคที่สี่คือ奶奶是商人奶奶是商人ประโยคนี้奶奶คืออะไรเอ่ย อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอก奶奶คือย่าใช่ไหมคะ奶奶คือคุณย่านั่นเอง是แปลว่าเป็นคุณย่าเป็นอะไรเอ่ย商人商人อ่ะในรูปดูออกไหมคะพอดูออกไหมเหมือนขายผลไม้ใช่ไหมคุณย่ากำลังนั่งขายผลไม้ใช่ไหมคะอันนั้นก็คืออาชีพพ่อค้าแม่ค้านั่นเอง奶奶是商人ก็คือคุณย่าเป็นแม่ค้านะคะอ่ะเด็กๆออกเสียงตามเราชื่อค่ะ奶奶是商人อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ奶奶是商人อ่ะ อันนี้คือคุณย่าหรือคุณยายนะคะ เป็นแม่ค้าเนาะ ต่อมาประโยคสุดท้ายแล้ว วอมาอีกแล้ว วอแปลว่าอะไรเอ่ย ประโยคนี้ วอคำนี้นะคะ แปลว่าฉันเนาะ วอแปลว่าฉัน ชื่อแปลว่าเป็น หรือแปลว่าคือนั่นเอง วอชื่อฉันเป็น เป็นอะไร 学生学生แปลว่าอะไรคะ นักเรียนนั่นเองนะ 我是学生แปลว่าฉันเป็นนักเรียนนะคะ ฉันเป็นนักเรียนเนาะ อ่ะ ทุกคนออกเสียงตามเราชื่อค่ะ 我是学生อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ 我是学生อ่ะ อันนี้ก็คือประโยคสนทนา อ่ะ ประโยคบอกเล่าสั้นๆนะคะ ประโยคบอกนะว่าแต่ละคนทำอาชีพอะไรเนาะ เป็นภาษาจีน อ่ะ เดี๋ยวฉันจะอ่านให้ฟังทีละประโยคช้าๆนะคะ 爸爸是医生爸爸是医生อ่ะ ในหนึ่งประโยคเราจะอ่านสองรอบนะ 妈妈是老师妈妈是老师爷爷是经理爷爷是经理奶奶是商人奶奶是商人我的学我是学生我是学生อ่ะ ประโยคประมาณนี้นะคะ เพราะพ่อเป็นคุณหมอ แม่เป็นคุณครู คุณปู่เป็นผู้จัดการ คุณย่าเป็นแม่ค้า และตัวเราเองก็คือวอนี่แหละ ฉันเป็นนักเรียนนะคะ ฉันเป็นนักเรียนเนาะ อ่ะ ตรงนี้เด็กๆพอได้กันไหมเอ่ย พอได้ไหมคะ อ่ะ ต่อมามันจะเป็นการบ้านค่ะ การบ้านของเราในวันนี้ก็คืออันเมื่อกี้ที่เราเรียนเลยค่ะ การบ้านคืออะไร การบ้านคือให้นักเรียนอ่านอันนี้มาค่ะ ให้นักเรียนอัดคลิปแล้วอ่านสิ่งนี้มาส่ง ให้นักเรียนอ่านเป็นป้าป่าชื่ออีเชิง 妈妈是老师爷爷是经理奶奶是商人我是学生ประมาณนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือการบ้านของเรานะคะ ถ้ายังอ่านพินอินไม่ถนัดใช่ไหมอ่ะ เห็นอันเมื่อกี้ไหมเอ่ย เราช่วยมีคำอ่านเป็นภาษาไทยให้หมดแล้วนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เอาคำอ่านเหล่านี้ไปเขียน ไปเขียนใส่กระดาษของตัวเอง หลังจากนั้นอ่านตรงนี้มาส่งนะคะ อ่ะ ก็คืออัดคลิปมาส่งนั่นเอง นี่คือการบ้านของเราในวันนี้นะคะ อ่ะ ถ้าเด็กคนไหนมีคำถามหรือสงสัยในการบ้านนะคะ สามารถทักไลน์เราซื้อมาได้เลยเนาะ การบ้านเราก็คือการอัดคลิปนะคะ ใครที่อัดคลิปเสร็จแล้วก็สามารถส่งเข้าในกลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะไม่มีเอ่อไม่มีอัลบั้มเนาะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นการบ้านที่ต้องเขียนอะไรนะคะ จะมีแค่ส่งคลิปอ่านเนาะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ เด็กๆอัดคลิปเสร็จก็ส่งมาด้วยนะคะอ่ะแต่ว่าก่อนอัดคลิปอย่าลืมนะคะ แนะนำตัวชื่อชั้นเลขที่ด้วยเนาะ เราจะได้รู้นะคะว่านี่คือใคร อยู่ห้องไหนเลขที่อะไรนะคะ อย่าลืมนะ โอเค งั้นวันนี้เราชุขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าเนาะสำหรับวันนี้谢谢大家บ๊ายบาย。